หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม
วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงไปยังจุดเกิดเหตุดินสไลด์บ้านดอยแหลมหมู่ที่ สิบสาม ตำบลแหลมอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีชาวบ้านเสียชีวิตที่ยืนยันแล้วจำนวน หก รายบาดเจ็บ สาม รายและสถานการณ์เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาเจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างผู้สูญหายได้แล้วทั้งหมดโดยร่างสุดท้ายที่พบคือนายธีรยุทธ์สิริวัลสถิตเป็นผู้ใหญ่บ้านดอยแหลมหมู่ที่ สิบสาม ตำบลแหลมอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไกลถึง สิบ กิโลเมตรนายเจตกรวีจิรรัชพงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดอยแหลมหมู่ที่ สิบสาม ตำบลแหลมอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เล่าว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุตนและผู้ใหญ่บ้านมาดูสถานการณ์ที่จุดเกิดเหตุเพื่อเคลียร์ดินที่สไลด์ลงมาออกและเปิดทางให้น้ำไหลผ่านได้จังหวะนั้นได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าดินถล่มทำให้ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงโดยตนกับผู้ใหญ่บ้านวิ่งหนีไปคนละทางกระทั่งภายหลังน้องผู้หญิงที่วิ่งหนีไปทางเดียวกับผู้ใหญ่บ้านที่รอดชีวิตมาเล่าว่าผู้ใหญ่บ้านได้ผลักให้เธอออกไปให้พ้นแนวดินที่ถล่มลงมาทำให้ครั้งนี้รอดชีวิตมาได้ ส่วนผู้ใหญ่บ้านที่วิ่งหนีไม่ทันถูกโคลนที่ถล่มลงมาจากภูเขาพัดร่างไหลลงไปกับโคลนด้านนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการเร่งด่วนให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติการตอบโต้สถานการณ์พายุยางิโดยเฉพาะในด้านความเป็นอยู่ประชาชนซึ่งได้การสั่งการให้ปรับดจังหวัดเชียงใหม่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่หน่วยสังคมทุกหน่วยตั้งครัวสนามมเคลื่อนที่พร้อมกับจัดรถส่งอาหารเข้าสนับสนุนพื้นที่อำเภอแม่อายและอำเภอฝางทันทีโดยเฉพาะที่บ้านดอยแหลมอำเภอแม่อายที่ดินสไลด์มาปิดถนนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ข้างในขาดแคลนน้ำและอาหารโดยผู้ว่า ต่อได้ขอให้เจ้าหน้าที่ถารอกเทินแบกน้ำและอาหารข้ามไปส่งให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนมีอาหารกินทุกมื้อ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน